อ๋อ
โห หล่อจัง
โอ้โห แหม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  เมื่อกี้ใครนะเพิ่งบอกว่าแถวนี้ไม่มีคนเข้าตาเลยทีเนี้ยรีบเข้าไปหาเขาเลยนะ
ก็พี่เขาหน้าตาน่ารักอ่ะ
อืม
น่ารักไหมแป้ง แฟนใหม่พี่เอง
อืมใช่
ฮะ จริงเหรอคะพี่วิน
ใช่จ้ะ
งั้นแป้งลงเรือลำนี้เลยละกันจินจิน
โอ้โห
แหม อย่ามาเล่นกับอนนท์นะครับพี่วิน
อย่ามาเล่นกับพายุเหมือนกันอนนท์
อืม
มัวแต่เล่นกันอยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะทำงานกันครับ
โอ้โห
ครับ
สรุปพี่คนนี้เขาเป็นใครคะ
อ่ะ นี่เอื้อรุ่นน้องพี่เองเป็น graphic designer พี่ดึงตัวมาช่วยงานโฆษณาตัวใหม่
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แต่มีเอื้อก็ดีเหมือนกันนะครับ
โอ้โห
จะได้มีคนหน้าตาดีอยู่ในทีมเราบ้างพี่ละเบื่อจริงๆทำงานกับคนขี้เหร่
โอ้โหนี่ นี่ หล่อตาย
โทษครับโทษครับ
เออเอื้อ
ครับ
ทำงานกับพวกพี่เนี่ยสบายๆเลยนะเว้ย
อืม
เพราะว่าพวกเราเนี่ยอยู่กันแบบเป็นมิตร
มิจฉาชีพใช่ไหมครับ
ครับ อืมพี่วินน้องแย่งมุกอ่ะ
เอออ่ะ เดี๋ยวเรามาคุยงานกันนะมีอะไรไอเดียอะไรเนี่ย บอกพี่ได้ทุกเรื่องเลยเพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นของทุกคนอยู่แล้ว
ได้ครับผมคงคิดอะไรแบบคล้ายๆพี่แหละครับ
อืม
เพราะว่าดูแล้วน่าจะเป็นคนทางเดียวกัน
ฟังพี่นะเอื้อ กระติบข้าวเหนียวเนี่ยมันเป็นงานสานด้วยมือเพราะฉะนั้นเนี่ยกราฟิกที่ดีไซน์ออกมาควรจะดูเรียบหรูแล้วก็ดูแพงด้วย
แต่เขาก็อยากได้ลูกค้าวัยรุ่นด้วยป่ะพี่ กราฟิกมันก็ต้องซนๆจี๊ดจ๊าดให้เหมาะกับสีกับผลิตภัณฑ์เขาเนี่ย นี่
แต่ลูกค้าเขาก็อยากได้กลุ่มคนทั่วไปเหมือนกันไม่ใช่แค่วัยรุ่นอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยงานมันต้องออกมาประณีตพิถีพิถันและผู้ใหญ่จะต้องไม่อีด้วยนะ
มีสีสันก็หรูได้ป่ะพี่มันน่าอีตรงไหนอะ
โอ้ยพอแล้วครับทั้งสองคนเลยจะโยนกันไปมาทำไมครับ ผมกับไอ้หม่ำอ่ะผมคอจะเคล็ดอยู่แล้ว
แล้วบอกเป็นคนทางเดียวกันนี่เถียงกันมาเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่พักเลย
เอางี้เอื้อ พี่เข้าใจนะ ในความครีเอทีฟของเอื้อเนี่ย แต่งานนี้พี่ขอเหอะนะ ทำในสิ่งที่พี่บอก product ตัวนี้เนี่ยเป็นของคนอีสานและพี่เป็นคนอีสานพี่รู้ใจคนอีสานดีที่สุด และสิ่งที่พี่ทำเนี่ยพี่จะยกระดับความเป็นอีสานให้มันดูหรูดูแพงขึ้น
ครับงั้นก็ เอาตามที่พี่พินว่าก็ได้ครับ
โอเค
เถียงกันจบแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ย
โอ้ยน้องเฌอคะ น้องเฌอมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
ก็ตอนแรกอะเชอก็จะมาท่องศัพท์วิทยาศาสตร์เงียบๆแต่พี่วินกับพี่เอื้อก็เถียงกันไม่หยุดสักทีนึงอะท่องอะไรก็ไม่เข้าหัวจำไม่ได้เลยค่ะเนี่ย
ท่องอะไรอ่ะ
ชื่อชั้นบรรยากาศของโลกค่ะ
ฮะ
จำยากอีหลี
โอ้โห
ชั้นอากาศของโลกเนี่ยมีอยู่ห้าชั้น
เออ
ชั้นที่หนึ่ง โทรโฟสเฟียร์
เฮ้ย
ชั้นที่สอง สตราโตสเฟียร์
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้หม่ำ ไอ้ความรู้เนี่ยเขาเรียนกันมาตั้งแต่เด็กแกจำได้ยังไงวะ
ก็นี่ไงชีน้องเฌอเนี่ยปิวมานี่
แล้วพี่วินมีวิธีจำง่ายๆบ้างไหมอะคะ
ท่องออกเสียงดังๆเดี๋ยวก็จำได้เองแหละอืม
เฮ้ย
อ่ะนี่เอื้อเดี๋ยวแกทำกราฟิกมาใหม่นะแล้วก็เดี๋ยวส่งรูปมาให้พี่ดูด้วย
ได้ครับ
อืม
ชั้นที่หนึ่งโทรโพสเฟียร์
ส่วนแกไอ้บอมเตรียม breakdown ให้ทันนะนะครับอืม
ชั้นที่สองสตราโตสเฟียร์
นี่ไอ้หม่ำ
ครับ
แกหารูปนางแบบมาหลายๆรูปให้ลูกค้าเลือกแล้วกัน
ได้ครับพี่
ชั้นที่สามมีโซสเฟียร์
เอามาสักสามสี่สเฟียร์เฮ้ย นี่เธอจะมาแข่งเสียงดังกับพี่ทำไมเนี่ยฮะ
ก็พี่วินบอกให้อ่านออกเสียงนี่คะ
พี่หมายถึงว่าให้ไปอ่านที่อื่นไม่ใช่ที่นี่ไปอ่านบนห้องนู่น
พี่อ้อมบอกว่าไม่ให้เปิดแอร์หลายตัวค่ะมันสิเปลืองหลาย
ไม่กลัวเลยเออเปิดไปเลยถ้าร้อนก็เปิดไปสิ
แล้วถ้าเชอโดนดุพี่วินจะรับผิดชอบยังไง
อ่ะท่องท่องนี้เลยท่องให้จบเลยไป
ชั้นที่หนึ่งโทรโพสเฟียร์
เออ เออ
ชั้นที่สองสตราโทสเฟียร์
โอ้
ชั้นที่สามเยนตาเฟีย
เฮ้ยเย็นตาโฟเปล่าหิวแล้วเนี่ยไปไปไปหาอะไรกินไปไม่ต้องท่องแล้วไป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 ไม่ต้องท่องแล้ว
เฮ้ยเอามานี่เลยเดี๋ยวเชอสอบตก
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคง
ถ้าชอบดูซิทคอมเรื่องนี้ดูออนไลน์ได้ที่แอป วัน ดี หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท วัน ดี ดอท เน็ต แอปเดียวที่รวบรวมละคร ซีรีส์ วาไรตี้ จากช่องวัน สามสิบเอ็ด และ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม เอ็ม ที วี หรือ Change ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้เลยค่ะ